สวัสดีครับก็ <laughs> มาได้2 วันครับกลับแล้วครับ <laughs> ลาแล้วครับสระบุรี ดูมืดมาแล้วครับ อยู่ไม่ได้ครับ <laughs> อยู่ไม่ได้ โนโนมันหน้างอแล้วครับอยู่นู่น เอาไม่ทันครับต้องกลับไปช่วยครับ เดี๋ยวนี้ก็ให้เพชรคันใหม่อยู่ก่อนครับเอาคันใหม่อยู่นี่คันหนึ่ง แล้ว ต้องไปบี้งานที่นู่นช่วยกันครับ โอ้ ปั๊มลมปั๊มลม เออ ก็ดีนะนายหน้าใจดีให้ไปครับ อยู่นี่มัน เขาซื้อความชื้น33ครับ35ขึ้นไม่ซื้อเลยครับมันสด สดเกินแล้วก็นู่นไอ้บนฟ้ามาทุกวัน เกี่ยววันละ 2-3 ชั่วโมง ผสมศักดิ์ศรีเนาะแดนเนาะน้อยโพดเกี่ยวมันมันเลยเกี่ยวมันครับที่นี่ เกี่ยวสนุก เสียแต่ข้าวโพดเขา ใส่ปุ๋ยน้อยครับ เอาเดินทางครับเสื้อผ้าเราพร้อมครับ ก็จะได้มาเล่นงานใหญ่ช่วยกันลูกเมื่อกี้ที่พักก็ตกแล้วครับ บ๊ายบายครับ